สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา reaction skibidi toilet นะครับผมมาจากต่างประเทศนะครับวันนี้ผมมา reaction แทนคุณเปรมนะครับ เจ้าของช่องเขามาอยู่ผมจะมา reaction แทนนะครับเราไปดูกันเลยนะครับในเป็น episode ที่23นะครับนี่มัน คนประเทศอะไรกันแน่เนี่ยพูดเหมือนเป็นคนประเทศเอเลี่ยนเลยเราไปดูกันเลยนะครับทุกคนครับไปครับ episode ที่23นะครับ โอเคครับ โอ้ต่อยหน้าครับโอ้ต่อยครับโอ้ย มันมีแขนเหมือนบูเบอรีนนะครับ <laughs> เฮ้ยอะไรกระบองหนามนะครับ แทงครับโอ้แทงอุ้ยหัวจัด นี่ตัวบ้าอะไรเนี่ยโอ้ยพ่นเสียงดังครับโอ้ ยังไงต่อพี่แกเปิด GPS ดูว่าไปไหนต่อดีโอ้มีใครออกมามองตรงหน้าต่างด้วยอ่ะถือว่าเด็ดนะครับโอ้โหดูแว่นเอียงมาก นะโหโอ้โหมีตัวติดไฟด้วยอะไรนะอะไรครับโอ้ยต้องคงคอนเซปต์ต้องคงคอนเซปต์ โหมีตัวติดไฟด้วยครับโอ้พี่แกเปิดประตูด้วยการแฮกประตูนะครับโอ้ what the fuck ตัวอะไรครับโอ้เต้น yes yes โอ้ โอ้เดินมาอย่างเท่บอกเลยหัวหน้านำทีมชัดๆนะครับ เอ้าโฆษณาโอ้พี่แกถือ แล้ว ยังไงหัวหลุด what ไม่ได้ต้องคงคอนเซ็ปต์โอ้ถอดหัวครอบโอ้ยิงยิงยิงก็ไม่เป็นไรครับ ทำไมโถส้วมมันกลับด้านกลับหัวอย่างนั้นนะครับโอ้ โอ้ ยังไงต่อ โอ้โหเต็มเลยอ่ะ โอ้เต็มไปหมดแล้วแว่นเอียงมากอะครับ ทุกคนแว่นมันเอียงเพราะอะไรมันไม่มีขาแว่นนะ โอ้ วิ นี่มันฮีฮี นี่มันฮีฮี นี่มัน skibidi ฮีฮีนี่หว่าโอ้เต้นโอ ทะลุกำแพงมาบอกเลยว่าไม่มีใครรอดนะครับวิ่งวิ่งเลยวิ่ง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 ครับวิ่งครับโอ้วิ่งให้ทันนะครับโอ้ยไงครับ วิ่ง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  อีกคนนึงอีกคนนึงยังไง โหพี่แก เตรียมกดรอโอกาสแล้วเตรียมกดโอปิดแล้วโอ้โห ตาย พี่แดงปิดประตู แต่ว่ามันก็ไม่รอดอยู่ดีอ่ะโอ้โอ้ต่อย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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันไม่รอดอยู่ดีเว้ยเพราะว่าเมื่อกี้คือแบบมันชนตรงประตูพอดีอ่ะ เนี่ยมันตายพอดีอ่ะ โหหน้าตาน่าเกลียดมาก จะคงคอนเซปต์อยู่นะโอ้โหหน้าตาน่าเกลียดมากเลยครับโอ้ ยังไงต่อครับ โอ้เดินมานะครับเดินมานะครับ ได้ยังไง ชี้แล้วก็ สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีครับเราจะมาปรึกษาหารือนะจ๊ะ ก็เขากำลังปรึกษาอะไรสักอย่างนะในนั้นใช่ไหม นะ โอ้พี่ ทีวี Slenderman เปิดให้ดูโกรธเลยทีนี้ แขนขาด แต่ว่าเขายังไม่กลับไปรักษาตัวนะแต่ว่าพี่แดง พี่ Titan Speaker เสริมเกราะกับพี่60 เมตร Titan Cameraman สวมเกราะเหมือนกันโอ้ยทีวี เพิ่มพลังให้กายของพี่เขานะครับพลังกายให้เยอะขึ้น yes แล้วก็ จับมือ ขอผมบ้างได้บ่ บ่ได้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  บ่ได้สองคนเลยเด้อ ไป อุ้ย อย่างแรงโอ้ย คือแบบพี่แดงเขาไม่ได้เจ็บหนักใช่ไหม โอ้ปืนอะไรวะเนี่ย โอ้ เอาอะไรให้อ๋อเอาให้แค่เจ็ตแพ็คใช่ไหม แล้วยังไงต่อ โอ้กองกำลัง โอ้ใส่หูฟังใส่ทั้งโอ้โหใส่หมวดแล้วบอกเลยพร้อมใส่เดี่ยวโอ้เปิดประตูอุ้ยเข้าไปแล้วทุกคน โอ้น้องบอกว่าชื่ออะไรนะ อะไรวะผมลืมชื่อไปแล้ว <laughs> UFO เนี่ยผมลืมชื่อไปแล้วน้องๆบอกมาอยู่ลืมไปแล้ว เอามันเปิดโทรศัพท์คุยสักอย่างนะทุกคน เนี่ยมันเรียก ลูกพี่มันมาไง ได้ไงต่อลูกพี่สามแขนบอกว่า เราเตรียมไปจัดการมันกันเถอะ ไปโอ้โคตรเร็ว ฟู โอ้แอบมอง แล้วยังไงโอ้ มันรู้ตัว มันรู้ตัว โอ้ตาแดง ตายอยู่ดีนะฮะทุกคน ไม่รอดนะจ๊ะ โอ้โห ทีนี้หย่อนระเบิดเข้าไประเบิดตุ้ม พ่นไฟใส่บอกเลยว่าตาย ทำแสงไข่เจียว โอ้ยิงยิงจ้องปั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 งโอ้โห โอ้ตายอุ้ยอะไรมันมาเป็นรถเลยอ่ะโอ้ยตายรัวๆอู้แกตลิงยิงยิงโอ้ ยิงเลยนะครับโอ้ยิงครับโอ้ จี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 หน้าจีหน้าโอจีจีโอ้ยโคตรแรงอ่ะแบบตายรัวจัดเลยอ่ะ อุ้ยมันเป็นอาวุธอะไรวะเนี่ยมันแรงมากมันเหมือนเป็นแสงพลาสมาสักอย่างนะไม่ได้เป็นลูกกระสุนมันเป็นแบบเป็นแสงอะเป็นลำแสงอะบอกเลยโคตรแรงอะทุกคน จีจีจีเหมือนแบบเป็นแฮกเกอร์แบบเหมือนรู้ว่ามันมาตรงไหนอะ เนี่ยหันหลังแบบเหมือนรู้เหมือนเป็นโปรอะเหมือนแฮกมาโอ้ยคนเดียวไม่เก็บเป็น10อะบอกเลยแล้วเจอตัวใหญ่แล้วยังไง แต่ว่าไม่เข้าจ้า มองหน้าแล้ว พร้อมจีกับ แต่ว่า มีใครมาโอ้โหโอ้พี่ไททันคาเมล่ามาจี ตาย ยังไม่ตายหรอกแค่ผ่าน โอ้โห ยิงใส่ยิงใส่มองหน้าแล้วพ่นแสงคืนไป โอ้โหข้างหลังมันก็จีมา จีมาแต่ไม่เข้าบอกเลยพี่แกไม่ ไปเอาพลังมาตอนนี้แม่งพลังเยอะจัด ผมมีใครสู้คอยได้แล้วเด้อ เอ้ย พี่ทีวีมาฟันขอแค่ชับเดียวก็พอละจ้าโอ้โหฟันแบบเป็นกิโลเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหแต่ละคนมาอย่างแอค ปัดไฟทิ้ง โอชิโมชิโอ้มันบอกว่าพลังแกหมดแล้วเอาพลังไปซะ ล่ออู้สั่นเลี้ยวอู้โคตรเท่ตัวแม่งสีแดงขึ้นแบบคือแบบเหมือนพลังมันล้นเหลือพลังมันล้นหลามมากทุกคนจัดว่าเด็ดจัดว่า สุดแต่ว่าโฆษณาแม่งนานจัดโอ้โหสั่นเนื้อ พลังมาแล้วจ้า โอ้แห่กันมาเต็มแล้วยังไง โอ้ พี่สปีกเกอร์คำรามชัวเป้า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 ยิงแล้วไงต่อบินยิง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 พลังมันล้นเหลือพลังมันล้นหลามได้พลังมาแล้วก็อยากจะห้าวนะโอ้ถอดแขนมาใส่แขนใหม่เป็นแขนพิษโอ้ เฮ้ย อัปเกรดไปอีกขั้นนะบอกทุกคนอย่างโหดอย่างเหี้ยมอย่างเหี้ยมโอ้โหพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้ บินมาประมาณ21แล้วยังไง ช่วย หมุน โอ้มันหัวไปเลยโอ้นั่งแอคโอ้ อย่างโหดทุกคน บอกเลยพลังมันล้นหลามมาทุกคนโอ้โหหน้ายิ้มเลยหน้าหล่อบอกเลยอะหล่อเกิน โอ้โอ้นี่มัน Skibidi ดีเจที่เราเจอกันเมื่อ part แรกๆเลยนี่ด่าอ้าว อ้าว โอ้โดนถอดร่างกาย โยนทิ้ง โอ้ โอ้ โอ้สะท้อนกลับ โอ้ยิงลำแสงมาแล้วบอกว่าไม่โดนจ้า มันเบาเกินไปจ้า ย่อ แล้วไงต่อ พวกแกกำลังจะตายบอกอยู่อย่างนี้นะโอ้แย่งมีดมาแล้วปากลับไปโอ้โหแม่งเก่งชิบเป่งตัวบ้าแล้วเนี่ย โอ้ยเกือบโดนทีเกือบเดินจอ ดูแขนแม่งทะลุเลยว่ะโหโกรธโกรธจัด โอ้โห พี่แดงก็ยังนั่งแอคนั่งโก้ <laughs> นั่งโก้อยู่มันไปทางนั้นนะ ไปทุกคน โอ้โหเข้าไปแล้วครับทุกคนโอเคพวกนี้บอกว่าโอ้กำลังเสริมมาแล้วจ้า มองไปข้างบนแล้วยังไงต่อ ยังไงต่อ พี่แดงตาแดงอยู่ฝ่ายเดียวเพราะว่า ยังไง ตาแดง ตาแดงแบบน่ากลัวมาก อะไรมาจากข้างบนซึ่งไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนมันมาอย่างนี้โอ้โหสั่นอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน โอ้คาเมล่ามา โอ้โหคาเมล่าโดนเสียบไม้มาโอ้มีระเบิดติดโอ้ตูมตาย พี่พิษมา โดนจิ้มเป็นลูกชิ้นเสียบไม้ ยิงตา อุ้ยไม่รอดนะโอ้พี่แกยอมเสียสละชีวีโอ้ เคารพเลยครับทุกคน โอ้เอาปืนมา ไปโอ้เหลือแค่นี้เหรอเหลือแค่4คนน่ะ พี่แดงอุ้มให้แล้วยังไง เพราะอีกคนก็อุ้มโอ้โห พี่คนนี้บอกว่าไม่ขอความช่วยเหลือ แต่พี่ที่เราดูน่าจะเป็นพี่คิริโตะนะครับเนี่ยคนที่ใช้ดาบวูล์ฟเวอรีนนะฮะ เป็นน่าจะเป็นพี่คิริโตะนะครับ เพราะว่าการแต่งกายนี่มันใช่นะฮะน่าจะเป็นพี่คิริโตะพี่ดาบคู่นะครับแล้วก็การใช้ทุกที่โดดส้วมนะฮะเป็นโดดส้วมแบบเฉพาะเอกลักษณ์ของแกเพราะแกจะใช้เป็นที่จุ๊บส้วมตลอดนะครับ โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วยังไงดาบแสง Night vision ไปโหมันมาดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับตรงนั้น มันมาแล้ว โอ้ไฟติดโอ้แฮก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 วิ่ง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 โอ้โดนจีหลังมาแฮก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 โอ้ปิดประตู ยังไงต่อไปไหนต่อเปิดมา แล้วยังไงต่อ ปิดประตูเข้ามาหมดไหมเข้ามาหมดวะ โอ้เฮ้ยมันมาเป็นคลังแสงเว้ยโอ้มีมีดใหญ่ โอ้มีลำโพงใหญ่อันนี้มันของพวกเราเนี่ยว่ะ พวกคาเมล่านี่ว่ะ camera speaker TV อ่ะมันโดนเอามาเก็บที่นี่เว้ยมันน่าจะเอามาทดลองเอามาใช้นะทุกคน โอ้ พี่อัลฟาฮิสแลบนะฮะ เป็นแลบทดลองใช่ไหม อะไรอะของทีวี สมุดของทีวีแล้วไง โอ้เฮ้ย โอ้ เฮ้ยมันมาได้ไงอ่ะมันเปิดทีวีเอ้ย โอ้ยปวดหัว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 เอ้ยบังให้บังให้ ใส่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  เออโอ้ยโอ้ยตายไปหนึ่งแล้วเหรอ โดนปังปัง พ่นเสียงใส่ ทุบ โหตายหมดเลยมากันอย่างเยอะโอ้ยเหลือกันแค่2 คนเองเหรอ โอ้ พี่คนนี้ ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยคือแกตายโดน หนวดปลาหมึกแทง ได้รีโมทแฮกมายังไง โอ้พี่เอาหอกมาพี่ลำโพงเอาหอกมา เอาหูฟังมาใส่บอกเลย jetpack ด้วยเอามาอีกอันนึง ขอใส่หน่อยจ้า แฮกเลย แฮกเลย พร้อมบวกเพราะว่าได้เวลาแก้แค้นแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้ว yes yes ไป เดินไปแบบ ไม่กลัวแล้วบอกเลยไม่มีอะไรจะเสีย สู้อย่างเดียวบอกเลย200อ่ะ2 ต่อ 100บอกเลยตอนเนี้ย โอ้ โอ้ record error แต่ว่าแขนเรามันหายล่องหนไปแล้วโอ้โว้ ทำไมตัวเราล่องหน โอ้ล่องหนเฉยโอ้มีคนแอบมอง คนเมื่อกี้น่าจะเป็นคนช่วยเรานะ เพราะว่าแกไม่รู้เรื่องไงแกก็เลยแบบดูว่ามันมีอะไรเกิดอย่างนี้ อะไร goodbye what มองข้างหลัง yes doctor โอ้ โอ้ doctor โดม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 มาแล้วโอ้จีจี ด็อกเตอร์บอกแฮ่ จะมาบอกกับฉันเหรอ โอ้ปืนใหญ่มาฉันจะปิดไว้โอ้จีมาจีปิดก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าด็อกเตอร์จะหนีบอกไม่ให้หนีหรอกจ้า นี่แกจะสู้กับฉันเหรอ ได้เลยโอ้ไปก่อนนะจ๊ะเปิดแสง ไม่ให้ไปจ้าเข้ามาเลย come on come on โอ้พุ่งมาแล้วเปิดยิงลำแสง โอ้ใครโอ้โหพี่แดงพี่ลำโพง ปล่อยอะไรสักอย่างใส่โอ้โดนดึงขาดครึ่งโอ้ เอือโดนแทงเหมือนกันโอ้พี่โอ้โหขาดครึ่งก็ยังสู้อ่ะโอ้แทงตา ว้าวอุ้ยนี่น่าจะตัวจริงนะเพราะว่ามันมีเลือดออกแล้วน่าจะเป็นตัวจริงนะทุกคน โอ้โหยิงลำแสง อุ้ยตายเลยเหรอ เอ้า เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหกองกำลังเสริมมาแล้วสักทีโอ้ยมาแล้ว โหดูดแบบหลุมดำโอ้จีโอ้เพิ่มลำแสงคนลำแสง กดรีโมทบอกเลยว่าหนีจ้า ลงไปข้างล่างก็ได้วะข้างบนให้ข้างล่างดีกว่าถ้าเงี้ย โอ้หนีทุกคนหนี หนีอะไร โอ้พี่ใหญ่มา จีอูประตูแตกโอ้โหโคตรแรงโอ้ โหแรงเกิน โอ้ทุกคนมาลุมสกรรมลุมสกรรม จีโอ้ปืนใหญ่มาจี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 โอ้ โดนจีกลับ กระเด็นล่วงหล่น บอกเลยไม่รอด แต่ว่าเมื่อกี้พี่ทีวีพี่อะไรมาโอ้เข้าไปแล้ว แปลว่าเข้าไปแล้วแน่นอนโอ้โหโดนทิ่มแทงทิ่มแทงทิ่มแทงแล้วยังไง โหเสียงช่วงชิงช่วงชิงช่วงแจงช่วงแจงช่วงแจง โอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โหโดนทิ่มแทงทิ่มแทง โอ้หน้าแบบโกรธโอ้รวมทีมสาวๆด้วยมา โอ้โห ไปแล้วนะ วิเปิดมาโอ้สามสหายสามสหายเจอแล้ว แสงไข่เจียวแบบเบาๆเบาๆไปก่อน บีบแบบเล็กๆน้อยๆกลางๆไป โอ้พี่ลำโพงแดงที่โดน ไอ้นี่มันเอามาทดลอง เอามายึดของล่าง โอ้ยหูแตกก็บอกเลยแบบโกรธจัดอะนะตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โห ทุบอย่างนี้หน้าพี่ด็อกเตอร์แหกแน่นอน โอ้ Skibidi Doctor ไม่น่ารอดโอ้ เละเลย โอ้ โอ้โห พี่คนนี้ที่มาดูดหลุมดำไงที่มาดูด แต่ว่าก็ยังรอดนะแต่ว่าทีวีจอแตกไปเยอะเลยอะ โอ้พี่ลำโพงแดงยังรอดอยู่แต่ว่าดูไม่น่าจะรอดแล้วโอ้ ตาย พี่สาว error อีกแล้วโอ้นี่มันพี่ที่เขามา ล่องหนให้เรานี่นะ โอ้เต็มเลยนี่มันพวกผีผีหรือเปล่า เขาไม่ล่าผีเหรอ เป็นพวกที่แบบคอยทดลองอย่างลับๆอะไรอย่างนี้ป่ะ ควบคุมเบื้องหลังลับๆอะไรอย่างนี้เหรอ
Well done.
เยี่ยมมาก
Thanks to you that scientist is.
ขอบคุณมาก ที่จัดการไอ้ด็อกเตอร์ วิทยาศาสตร์ใช่ไหม
However, bigger threat is coming.
เดี๋ยวจะมีเพื่อนอะไรนะมันมี
That's why certain things have to remain secret. There is no evidence left except One thing. This battle you did not survive.
อ๋อ ก็ประมาณว่ามันยังมีอีกหนึ่งอย่างไอตัวที่มันเป็น Doctor อาซิเมซิโมที่มันเป็น UFO นะคือแบบว่า มันยังมีไอตัวนี้อยู่อ่ะมันบอกว่าแบบสงครามมันจะยังไม่จบอะไรนะคือแบบทุกคนจะไม่รอดแน่นอนนะมันไม่มีใครที่จะรอดไปได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมประมาณนั้นแหละฮะคือผมแบบ เสียงมันเปิดเบามากฟังได้แบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่ว่ามันน่าจะประมาณนั้นแหละฮะ คือแบบว่าอ้าวตายเอ้า อ้าวออฟไลน์โอ้คิริโตะไม่นะ เฮ้ย ชิ เอ้า คิริโตะไปแล้วโอ้กดไลค์เลย พี่คิริโตะ ไฟไหม้ กดไลค์เลย ทุกคนครับกดไลค์พี่คิริโตะ yes มันจบลงแล้ว นี่ไงอันนี้คือมุมมองของพี่คิริโตะใช่ไหม
What are you doing here? You're not supposed.
เฮ้ย อ้าวโฆษณา ยังไงต่อ
What are you doing here? You're not supposed to be here.
คือจะทำอะไรเนี่ย
Get back and stick to the plan. I'm
แล้ว
sure you will convince them.
มานอนตรงนี้ โอ้ เดี๋ยว ฮะคือแบบว่าพี่คิริโตะเขาตายใช่ไหมแล้วก็เป็นวิญญาณใช่ไหมแล้วพี่แกก็ออกมาแล้วพี่แกก็เดินเดินไปสิงร่างพี่คนที่แบบที่ตายอยู่ตรงนั้นน่ะที่เป็นศพตรงนั้นใช่ไหมประมาณนั้นใช่ไหมคือพี่คิริโตะแกรอด คือพี่แกตายแต่ว่าพี่แกก็เดินแบบเป็นร่างวิญญาณไปสิงร่างกับ คาเมล่าที่นอนตายในห้องอุปกรณ์ใช่ไหมประมาณนั้นหรือเปล่าเฮ้ยมันใช่เหรอมันอย่างนั้นเหรอเพราะว่าไอ้ด็อกไอ้ตัวนั้นมันบอกว่าแกจะทำอะไรของแกเนี่ยอะไรเงี้ย โอ้พี่ทีวีอาละวาดข้างนอกจัด ถอดหัว อุ้ยจอแตกเลย เอ้า โอ้ ปืนใหญ่ยิงมาแล้วยังไงต่อ ปิงโอ้โอ้ โดนลูกหลงออฟไลน์จ้า โหเหตุการณ์มันเกิดอยู่ข้างหลังหินนี่เอง บอกเลยว่าจีกันมันแน่นอน เครื่องบินมาแล้วไงต่อ โอ้เต้นเลย เครื่องบินมา โหแม่งโคตรเท่อะแบบนั่งแบบโคตรเท่อะถือปืนก็โคตรเท่เลยอะ อะไรอะอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันอยู่ตรงนี้ บินมาแล้วโอ้จีเลยจีในกล่อง ของขวัญยังไง เครื่องบิน มีอะไรออกมา โอ้ จีแมนแมนโอ้โห โอ้โห โอ้โหยิงขนาดนี้จะมีใครรอดล่ะครับ โอ้จีจีจีโอ้ โอ้โห มาเจอกันแล้วก็โอ้โห ยักคิ้วสองทียิกยิก โอ้ มีแบบมีแขนมีขาแบบโคตรเท่ ตายให้เรามองสักแป๊บนึงแล้วเราก็ตาย โอ้ ยังไม่ตายดีนะยังให้เราดูอยู่นะ โอ้ UFO มาอีกแล้ว ยังไงต่อ ฟูพุ่งไปแล้ว โอ้โห เละเทะตุ้มเป๊ะบอกเลย พี่แดงพี่ทีวีพี่ชัยท่านคาเมล่า บินเลยทีนี้ โอ้ตายเรียบ ขนาดมีพี่สามคนนี้นะแต่ว่าแบบมันก็ยังตึงมืออยู่นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โกรธจัด โหคลิปนี้20 นาทีเลยเหรอเนี่ยเรียกมาตั้งนานโอเคนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากๆเลยที่รับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบนะคือแบบ EP นี้คือแบบว่ามันตึงมือตึงไม้มากเลยคือแบบสนุกสุดมันมากเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจนะครับ ไปครับไปครับทุกคนไปไปไป ไป